สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ครับ มาดูกันครับว่าเปิดชะตาฟ้านะครับ พรที่จะเข้ามาสิ่งดีๆที่จะที่จะเข้ามาข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณครับ ชาวราศีสิงห์จะมีทิศทางพลังงานออกมาเป็นแบบไหน คลิปนี้ครับผมไม่ได้กำหนดช่วงระยะเวลานะครับ ผมมุ่งเน้นไปที่การเสริมหรือส่งพลังงานดีๆให้กับคุณ ดังนั้นสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ หรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหรือพลังงานของไพ่ที่เปิดออกมาเนี่ยก็มีแนวโน้มเนาะตามตามคลื่นความถี่ของคุณแล้วกันนะครับ ตามการกระทำของคุณเนาะก็ลองมาดูเป็นแนวทางนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสัญญาณสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์ครับของขวัญที่คุณจะได้รับครับ มีอะไรบ้างลองมาดูกัน Discernment ครับ หมายเลขสิบ Discernment เนี่ยคือไพ่ของการตระหนักรู้ครับ คือไพ่ของการใช้จิตดึงดูดความสำเร็จ คือไพ่ของการใช้ intuition หรือสัญชาตญาณของคุณเนี่ยในการนำทางหรือในการ ลีเส้นทางคุณบางอย่าง ถ้าคุณดูเนาะในไพ่ใบนี้เหมือนคุณมีพลังงานอยู่ในตัวเอง เหมือนคุณกำลังจะสร้างบางสิ่งบางอย่าง นั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยในความรู้สึกหรือในความคิดหรือมันมีบางอย่างที่คุณอยากจะสร้าง คุณอยากจะทำอาจจะเป็นงานอาจจะเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่ที่แตกต่างจากเดิม ดังนั้นเนี่ยในไพ่ใบนี้คือเหมือนเป็นสัญญาณหรือเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคุณว่าจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณว่ากำลังบอกอะไรกับคุณอยู่นะครับ หรือเสียงภายในผมย้ำเสมอนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเสียงภายในเนี่ยหรือ inner voice อ่ะคือสิ่งที่นำทางเราเนี่ยได้อย่างตรงไปตรงมามากที่สุด ให้คุณได้อยู่เหนือโชคชะตาหรืออยู่เหนือดวงคุณนะครับ เพราะว่าคุณจะรู้ว่าคุณต้องไปในเส้นทางไหนในทิศทางไหนนะครับ สัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์ของขวัญครับที่คุณจะได้ gratitude ครับ ยี่สิบสาม การช่วยเหลือการ support การสนับสนุน ในไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนความรักเนาะเป็นเหมือนการให้และการรับ เป็นเหมือนคุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support อาจจะเป็นการช่วยเหลือการสนับสนุนนะครับจากจากบุคคลก็ได้นะครับที่เขาเข้ามาในเวลาที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม มันมีจังหวะเวลาของแต่ละคนอยู่นะครับ ดังนั้นการที่ชีวิตของคุณเจอความทุกข์เจอความยากลำบากมา มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเจอกับสถานการณ์นั้นไปตลอด แต่คนที่เจอสถานการณ์นี้อยู่ตลอดตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมดูดวงแล้วนะครับทำไมแบบ หมอดูบอกแล้วว่าจะชีวิตดีขึ้นอะไรต่างๆทำไมยังไม่ดีขึ้น กลับมาดูที่นี่เลยครับ ในไพ่นี้ถ้าคุณดูเนาะมันเหมือนเป็นม่านหมอกบังตาอยู่อะครับ มันมีบางอย่างที่มันบังพลังงานของคุณไว้ บังตาของคุณไว้ และตรงนี้มันคือ mindset ของคุณนะครับ หรือจิตใต้สำนึกของคุณหรือความเชื่อพื้นฐาน ผมย้ำตลอดว่ามันคือความเชื่อพื้นฐานที่ที่ทำให้เราเนี่ย จะก้าวหน้าหรืออยู่กับที่ก็ได้นะครับ ดังนั้นการสังเกตดูความเชื่อพื้นฐานคือสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนดวง มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ว่าคุณมาฟังคลิปดูคลิปหรือหมอดูคนนั้นคนนี้บอกเนาะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณตัดสินใจละว่าคุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เปลี่ยนอะไรที่ไม่ดีบางอย่างในตัวคุณ คุณอาจจะต้องอดทนแหละ แต่คุณอาจจะต้องกัดเรื่อยๆทำเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอก็ได้ แล้วไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า gratitude เนี่ยคือการสำนึกรู้คุณเนาะ ดังนั้นการสำนึกรู้คุณมาแสดงว่ามันมีของขวัญบางอย่างที่จะเข้ามา ฝึกไว้เลยครับ ฝึกการสำนึกรู้คุณไว้ ทุกๆวันครับ ตั้งแต่อะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่แล้ว คู่คุณงานที่คุณทำนะครับ หรือ เอ่อเงินไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม อยากให้คุณสำนึกรู้คุณไว้ก่อน เพราะว่าสิ่งนี้คือการยืนยันกับจักรวาลแล้วครับ ว่ามันจะมีสิ่งที่ คุณ จะได้ หรือสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ สัญญาณข่าวดีครับเซอร์ไพรส์ของขวัญครับ ที่คุณจะได้รับชาวราศีสิงห์ มีคำว่า humility ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนต้นไม้ที่แข็งแกร่งนะครับ ใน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  ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เหมือนเป็นการยืนหยัด แล้วก็ส่องสว่างเปล่งประกายสนามพลังงานอะไรบางอย่างออกมา humility อาจจะเป็นเขาเรียกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้ อาจจะพูดถึงนะครับในเรื่องราวของการเป็นมนุษย์นะครับ ก็ได้ ในไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่จะเข้ามาครับของขวัญที่จะเข้ามาหาคุณคือ คุณเหมือนต้นไม้ครับที่กำลังเติบโตเนาะดังนั้นชีวิตของคุณนะครับมันมีช่วงจังหวะเวลาที่เออเจอเจอความยากลำบากบ้าง เจอประสบการณ์แย่ๆบ้าง แต่ถึงเวลาที่คุณต้องสะท้อนนะครับว่าไพ่ใบนี้คือการสะท้อนตัวคุณครับว่าทุกอย่างในโลกทางจิตวิญญาณของคุณ ทุกอย่างในจิตคุณ พลังงานจากความคิดของคุณจิตใต้สำนึกของคุณหรือโลกภายใน โลกภายในที่ผมชอบบอกก็คือเนี่ยจิต ความรู้สึกความคิดของคุณเป็นแบบไหนมันจะสะท้อนออกมาเป็นกายภาพหรือเป็นโลกภายนอกของคุณ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะได้สิ่งดีๆ คุณต้องเริ่มปรับที่ภายในของคุณ ต้นไม้ใบนี้นะครับเป็นต้นไม้เหมือนต้นไม้เนื้อแข็งเนาะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีความอ่อนโยนอยู่ในนั้นก็ได้ไพ่ใบนี้อาจจะกำลังบอกคุณครับว่าอย่ามองแค่ม่านหมอกแห่งความกลัวครับแต่จงมีความเชื่อว่าชีวิตของคุณจะได้รับสิ่งดีๆ หรือของขวัญดีๆเข้ามาทำลายบางสิ่งบางอย่างที่มันจำกัดคุณไว้อยู่นะครับ ลองดูเนาะว่าคุณจะต้องทำลายตรงไหนบ้างสำหรับผมเนี่ยผมก็ทำลาย บางสิ่งบางอย่างของตัวเองลงเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะได้ชีวิตดีขึ้น ดังนั้นก็คือการยอมรับตัวเองในทุกๆ part ในทุกๆด้าน ทั้งข้อดีข้อเสียของตัวเองให้ได้แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวคุณนะครับ เราก็มี Eagle Feature ครับซอสไพ่ใบนี้คือคุณจะได้รับ สัญญาณมันมีสัญญาณมาแล้วครับว่าชีวิตของคุณเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแต่คุณเป็นจิตวิญญาณที่สามารถ connect หรือเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาลได้จากพลังงานของความรักแห่งจักรวาลได้ไพ่ใบนี้คือเหมือน Oracle เนาะเหมือนคุณกำลังทำพิธีเหมือนคุณกำลังพิธีขอคำแนะนำขอการ guideline ขอเส้นทางขอแนวทางดังนั้น จักรวาลจะส่งมาครับจะส่งมาเป็นการช่วยเหลืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับหรือส่งเป็นคนหรือส่งเป็นเงินหรือส่งเป็นเครื่องมือบางอย่างที่จำเป็นต้องรู้จักรวาลนะครับเขามีภาพมุมกว้างมุมกว้างมากกว่าเราเนาะดังนั้นเนี่ยคุณจะได้รับ บางอย่างนะครับที่มันจำเป็นแต่การได้รับบางอย่างที่มันเป็นข้อมูลจำเป็นของคุณเนี่ย คุณจะต้องสังเกตนะครับสังเกตถึง ความนิ่งความสงบนะครับ release บางสิ่งบางอย่างที่มัน หรือลบบางสิ่งบางอย่างที่มันจำกัดคุณไว้ไพ่ใบนี้คือการที่คุณจะได้รับ ศักยภาพความสามารถในการสร้างสรรค์ชีวิตอะครับที่ดีขึ้นคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นหรือนี่คือสัญญาณที่ว่าจักรวาลกำลังจะช่วยมือนะครับ ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้มาคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น Open your heart ครับเปิดใจในความเชื่อนะครับแล้วก็ก้าวแห่งศรัทธาก้าวกระโดดแห่งศรัทธามีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ย คุณอยากทำอะไรคุณก็สามารถทำได้คือผมอยากจะบอกว่าชีวิตมันมันมันสั้นมากๆเนาะดังนั้นคุณอยากจะทำอะไรที่มันเป็นความสุขของคุณแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอ่ะ คุณทำไปเลยครับจริงๆคุณจะรับข้อมูลครับหรือการช่วยเหลือมาดังนั้น คือถ้าคุณหาทางออกไม่เจอละนะครับสิ่งที่ผมขอพรเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากจักรวาลต่างๆผมขอเป็นสติปัญญาในการใช้ชีวิตในการหาเงินหรือผมชอบขอในเรื่องราวขอให้มีสติปัญญาในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณแล้วก็ขอให้มี ปัญญาในการหาเงินนะครับผมขอแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการขอเนี่ยแบบนี้คุณก็จะได้รับข้อมูลนะครับบางอย่างที่จำเป็นสำหรับคุณนั่นเอง อะไรจะเข้ามาครับข่าวดีสัญญาณดีๆเซอร์ไพรส์ครับหรือสิ่งที่คุณจะได้รับชาวราศีสิงห์ Queen of Cup Queen of Cup คือคนที่ connect กับตัวเอง Queen of Cup คือคนที่มีความ เขาเรียกว่า sensitive เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ในตัวเอง อย่างที่ผมบอกว่า discernment คือญาณหยั่งรู้ใช่ไหมครับ ดังนั้นจงใช้ญาณหยั่งรู้ของคุณ ใช้สัญชาตญาณของตัวคุณ คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับว่าญาณหยั่งรู้ของคุณสัญชาตญาณลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยคือเสียงนำทางคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ไปอยู่ในงานที่ชอบ ได้ไปอยู่ในงานที่ใช่ ได้ไปใช้ชีวิตแบบที่ใช่ครับ ดังนั้นคุณแค่ต้องโฟกัสให้ได้ ของขวัญครับ เรื่องราวเซอร์ไพรส์สิ่งดีๆครับที่คุณจะได้รับ Hangman ครับ The Moon ครับ The Moon เนี่ยมันมีความกังวลอยู่ด้วย มันมีความกลัวอยู่ด้วย มันมีภาพมายาภาพลวงตาบางอย่างที่ที่คุณจะต้องแบบยังไงอะต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้นะครับ คือการเชื่อใจและไว้วางใจในตัวคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับเลยนะครับ คือประตูบานใหม่ที่เปิดออก คือมุมมองใหม่ที่เปิดออก คือปัญญาญาณต่างๆของคุณที่จะเปิดออก คุณกำลังสำนึกรู้คุณอยู่ เพราะว่าถ้าตอนนี้คุณมี energy ของ Five of Pentacles คือความขาด คือความพร่องในพลังงานของคุณ ไม่ว่าเรื่องราวของการเงิน ความสัมพันธ์ ความรัก หรือความสัมพันธ์กับตัวคุณเองก็ตาม มันถึงเวลาที่ Hangman เนี่ย มันคือการตื่นรู้หรือการปรับมุมมอง คือการออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้สะดวกสบายในชีวิตของคุณ แล้วลอง challenge ตัวเองลุยดู มันมีการช่วยเหลือมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Hangman เนี่ยมันเป็นไพ่ของการตื่นรู้หรือปัญญาญาณหรือสติปัญญาด้วย ดังนั้นเนี่ยลองสังเกตดูครับว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยกำลังบอกอะไรกับคุณอยู่ ความนิ่งเท่านั้นความสงบเท่านั้นจะทำให้คุณได้ยินเสียงสัญญาณนะครับชัดเจน ของขวัญข่าวดีที่คุณจะได้เลยนะครับ มันมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ผมขอ clarify Five of Pentacles หน่อยทำไม Five of Pentacles นะครับขึ้นมา นี่เลยครับ ประตูบานใหม่กำลังจะเปิดออกแล้วเนาะ แต่มันเป็น Six of Swords มาขยายเนี่ย มันคือคุณต้องเลือกว่าจะนั่งจมปลักอยู่ที่เดิม หรือเลือกที่จะไปเสี่ยง หรือเลือกที่จะก้าวกระโดดแห่งศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะไปทำ จะไปลอง จะไปลุย ฉันจะเปลี่ยนชีวิต คือคุณต้องตั้งอธิษฐานจิตกับตัวเองอะครับ จริงๆ ทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามาผมอธิษฐานจิตกับตัวเองเลยว่าขอให้ตัวเองเป็นคนที่โชคดีทุกๆวัน ความโชคดีทุกๆรูปแบบ ไม่ว่ารูปแบบไหนกำลังหลั่งไหลเข้ามา ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า คุณจะได้หลุดพ้นจากปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะครับ ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะเกิดปัญญาครับ คุณจะเกิดแนวทาง คุณจะเห็นแจ้งชัดเจนครับว่าจะต้องใช้กระบวนการไหนวิธีการไหนนะครับ ใครที่กำลังจมดิ่งอยู่ในความทุกข์ความโศกความเศร้าในพลังงานลบๆต่างๆ ถึงเวลาที่คุณต้องปรับมุมมอง ปรับเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อนนะครับ อะไรจะเข้ามาครับ ของขวัญข่าวดีสัญญาณดีๆเซอร์ไพรส์ครับ Ace of Cups ครับ พลังงานแห่งความรักครับกำลังเข้ามาหาคุณ ความรักตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งความรักที่คุณได้รับการช่วยเหลือครับจากจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะครับ สัญญาณของการช่วยเหลือจากบุคคลนะครับต่างๆที่จะเข้ามาในจังหวะเวลาที่ใช่ สัญญาณของความรัก สัญญาณของความเมตตากรุณาครับกำลังเข้ามา สัญญาณที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยรักเอ็นดูคุณ ดังนั้นคุณก็ต้องรักตัวเอง การรักตัวเองคืออย่าตอกย้ำชีวิตของคุณในมุมมองที่แย่ลงไปกว่าเดิมนะครับ แต่ให้ยอมรับความเป็นจริง การยอมรับความเป็นจริงเนี่ยมันคือการที่คุณยอมรับ ว่ามันเกิดสิ่งนี้ชีวิตของคุณตอนนี้ปัจจุบันนี้เจอสิ่งนี้อยู่นะ แต่ฉันจะไม่จมอยู่ตรงนี้แน่นอน ฉันจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตดีขึ้น ดังนั้นการสำนึกรู้คุณชีวิต ฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สิ่งนี้จะทำให้คุณ เขาเรียกว่าจะทำให้พลังงานของคุณเปิด จะทำให้คุณปลดล็อกพลังงานที่บล็อกคุณไว้อยู่นะครับ มันมีข่าวดีสัญญาณดีๆเนี่ยเข้ามาแน่นอนเนาะ อาจจะเป็นโอกาส อาจจะเป็นความสัมพันธ์ อาจจะเป็นแบบ ความสุขการเติมเต็มตัวเองอะครับ ในแบบที่คุณกำลังแสวงหาอยู่ก็ได้ สัญญาณข่าวดีครับ สัญญาณสิ่งดีๆครับ เซอร์ไพรส์อะไรที่จักรวาลนะครับ กำลังเปิดออกครับให้กับคุณชาวราศีสิงห์ Freedom ครับ Light, Wild and Free Choose your freedom claim your independence ครับ ไพ่ใบนี้คือ freedom คืออิสระ อิสระจากอะไรได้บ้าง อิสระจากเนี่ย คือ การที่เราไล่ล่าความสำเร็จ การที่เราไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่าง หรือการที่เราอยากจะแสวงหาบางสิ่งบางอย่าง บางทีมันเป็นการยึดติดเนาะ แสวงหาการหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ แสวงหาการปรินิพพาน แสวงหา ไล่ล่าความสำเร็จต่างๆ จริงๆแล้วมันมีพื้นฐานจากความกลัวเหมือนกัน มันมีพื้นฐานมาจากการที่เรายังรู้สึกว่า เรายังไม่ได้เป็นตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยอิสระครับที่คุณสามารถทำได้คือคุณจะอิสระจากสิ่งเร้าสิ่งยึดติดต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไร เราใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีความสุขได้อย่างไร ใช้ชีวิตอะครับแบบอิสระตรงนี้เนี่ยคือ อิสระปล่อยวางจากการยึดติดจากการครอบครองบางสิ่งบางอย่างนะครับ แน่นอนว่าในในมิติของกายภาพหรือในโลกทางกายภาพอะนะเราต้องใช้เงินในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะไล่ล่าความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ แต่คุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์ คุณต้องชิลๆ คุณต้องรีแลกซ์ คุณต้องสบาย อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียด จงยืดหยุ่นกับมันนะครับ คือผมรู้สึกว่า บางครั้งเราต้องยืดหยุ่นให้กับตัวเองบ้าง การที่เราตึงจนเกินไปเนี่ยมันทำให้เราแบบ มันมันไม่สมดุลนะครับ ดังนั้น เลือกที่จะให้ตัวเองได้เป็นอิสระ จากบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคุณไม่ได้อิสระ จิตวิญญาณของคุณต้องการอิสระจริงๆ ลองลองดูนะครับ คุณจะได้หลุดพ้นจากเนี่ยปัญหาที่เจออยู่นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือจิตของคุณต้องหลุดพ้นก่อน แล้วชีวิตของคุณจะสบายจะโฟลว์ขึ้นครับ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวขอเอาใหม่นะครับ ข่าวดีสัญญาณดีๆเซอร์ไพรส์ของขวัญครับที่คุณจะได้รับในชีวิตของคุณครับ โอเค receive ครับ แล้วก็ dance ครับ receive คุณกำลังจะได้รับครับสิ่งดีๆ แน่นอน Be open to receive goodness. Believe you are worthy of abundance. A gift is coming to you soon. คุณจะได้หลอกของขวัญจริงๆครับ คือคุณแค่พาตัวเองเปิดประตูเนี่ย Five of Pentacles เนี่ยมันคือความกลัวเหมือนกันเนาะ มันคืออะไรที่คุณยังติดอยู่ในสิ่งที่มันกักขังคุณไว้อยู่ ไม่ไม่ได้เป็นอิสรภาพอย่างแท้จริงจากจิตวิญญาณอันสวยงามของคุณ การที่คุณจะได้รับเงินได้รับข่าวดี ได้รับความโชคดี มันมาจากการสำนึกรู้คุณก่อน ดังนั้นสำนึกรู้คุณ ทุกอย่างที่คุณมีณปัจจุบันนี้ให้ได้ ทุกเช้าและก่อนนอนทำให้ได้หาสัก ห้า อย่าง สิบ อย่างเนี่ยสำนึกรู้คุณไป เพราะว่าจักรวาลกำลังส่ง message สัญญาณนี้มาว่าคุณจะได้รับข่าวดี Believe you are worthy of abundance แล้วก็จงมีความเชื่อครับว่าคุณจะคู่ควรมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยสำหรับผมนะ มันไม่ได้เป็นจำนวนเงินอะ ผมรู้สึกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมันมีหลายมิติมากๆ เงินคือส่วนหนึ่งนะครับ แต่ ความมั่งคั่งร่ำรวยมันมาจากการที่คุณสามารถแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไปให้กับสังคมให้กับผู้คนได้ไหม เงินที่คุณมีคุณสามารถแบ่งปันออกไปได้ไหม เวลาที่คุณจับจ่ายใช้สอยเงิน คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยไหม หรือคุณมีความขาด คุณมีความกังวลเวลาที่จ่ายเงินอยู่ตลอดเวลา A gift is coming to you soon คุณจะได้ของขวัญแน่นอนครับที่เข้ามา ของขวัญนั้นเนี่ยมันมาจากการที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในพลังงาน เชื่อมั่นในจิตวิญญาณนะครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ การอธิษฐานจิตการขอพรหรือความปรารถนาของคุณอ่ะมันสำเร็จผลอยู่แล้ว แต่ที่มันสำเร็จผลตอนนี้ เพราะว่าคุณขอไปเป็นความยากลำบาก เป็นความทุกข์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณขออะไรไปอะครับที่มันเป็นความทุกข์แล้วคุณมีคำพูดติดปากอะไรกับตัวเองอะครับ มันเกิดขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยความปรารถนาใหม่ ที่คุณสั่งออกไปคุณต้องเฝ้ารอนะครับ คุณต้องรออย่างปล่อยวางผลลัพธ์อย่าคาดหวังครับแล้วมันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ แล้วก็มีคำว่า dance ขึ้นมาเนี่ย move your body to music, dance with the rhythm of life, manifest your dream through dance ครับ dance ครับสนุกสนาน enjoy ครับ เต้นครับ ลองเต้นดู การเต้น การออกกำลังกาย การ dance การทำโยคะ หรืออะไรก็ตาม มันคือการเพิ่มการสั่นสะเทือนพลังงาน คุณลองดูก็ได้ครับ เวลาที่คุณคิดเครียดแล้วคุณลองเปิดเพลงฟังแล้วเต้นอยู่คนเดียวในห้อง <laughs> จริงๆครับ มันช่วยได้จังหวะเพลงมันคือคลื่นความถี่หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม้ยูนิคอร์นเนี่ยผมรู้สึกว่าชีวิตของคุณกำลังอยู่ในจังหวะขาขึ้นแล้วนะครับ จงสำนึกด้วยคุณขอบคุณตัวเองเยอะๆ แล้วก็ manifest your dream through dance เนี่ย ความฝันของคุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับให้ได้ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า จักรวาลครับจะมอบแนวทางไหนครับ เพื่อให้คุณได้รับของขวัญข่าวดีพรดีๆ หรือเซอร์ไพรส์จากจักรวาลครับ I will see it when I believe it. I believe in my success ครับ มุมมองที่คุณมองชีวิตของคุณน่ะ มันคือมุมมองที่สะท้อนความเชื่อพื้นฐานของคุณ เมื่อคุณ มองแล้วเชื่อว่าคุณสามารถมีสิ่งต่างๆได้ ถ้าคุณเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าจักรวาลช่วยเหลือคุณแน่นอน พลังงานต่างๆ มันใช้ได้ผลแน่นอนนะครับ หรือคุณมีความเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในมิติต่างๆของคุณได้ มันขึ้นอยู่กับเลนส์ที่คุณมอง ขึ้นอยู่กับวิถีที่คุณมองนะครับ ตัวคุณเอง ดังนั้นเนี่ย การที่คุณจะมองหรือได้รับของขวัญข่าวดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า คุณมองของขวัญข่าวดี โชคลาภความสำเร็จ เป็นอะไรนะครับ การที่คุณมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคใหญ่ การที่คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ก็ถือเป็นโชคใหญ่ การที่คุณไม่ได้มี มีหนี้สินอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือเป็นโชคใหญ่ หรือแม้แต่การที่คุณมีหนี้อยู่ แต่คุณได้สิ่งของอะไรบางอย่างมาจากหนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจงสำนึกรู้คุณหนี้นั้นครับ แล้วก็ ส่งคืนหนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าหนี้คุณจะหมดก็คือคุณต้องจ่าย จ่าย แต่การจ่ายหนี้อย่างสำนึกรู้คุณ การจ่ายหนี้อย่างมีความสุข เนี่ยแหละครับ จะทำให้ วิถีชีวิตหรือมุมมองของหนี้ของคุณเปลี่ยนไป ถ้าคุณมองหนี้ว่าเป็นความทุกข์ความยาก ท้ออะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห คุณกว่าจะหลุดจากมันได้มันก็ ยากเนาะ ดังนั้นมุมมองครับ มุมมองที่คุณใส่ต่อชีวิตของคุณเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นมากๆ ขอดูอีกใบหนึ่งนะครับ I celebrate my win and fearless ครับ เฉลิมฉลองครับ ไพ่ใบนี้คือเฉลิมฉลองทั้งชัยชนะ ความสำเร็จหรือแม้กระทั่งความล้มเหลว ในไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะบอกได้ถึงว่า ถึงแม้ว่าคุณจะล้มเหลว คุณถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณยังไม่ดีขึ้น หรือคุณกำลังฝึกตัวเอง ให้เป็นคนที่มี energy บวก พลังงานบวก แต่ทำไมยังไม่เห็นผล มันไม่ได้แปลว่ามันไม่เห็นผล คุณกำลังสะสมอยู่ การที่คุณฝึกพลังงานบวก อุ้ยผมขนลุก แล้วคุณยังไม่ได้มันอะ มันไม่ได้แปลว่า มันจะไม่เกิดขึ้น เหมือนคุณจะสร้างกล้ามเนื้ออะออกกำลังกาย วันแรกคุณไปเล่นยกเวทเลย กล้ามเนื้อคุณไม่ได้ขึ้นมาเลยนะครับ แต่มันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นมาจากการออกกำลังกายใช่ไหมครับ แล้วคุณไปซ้ำเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆ สม่ำเสมอ หลายเดือน หลายปี กล้ามของคุณ สุขภาพของคุณ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเอง ดังนั้นในการใช้กฎแรงดึงดูด หรือในการขอพรการอธิษฐานจิตต่างๆ ครั้งแรกเลยมันไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าคุณไม่เคยเทรนจิตตัวเองมาก่อนเลยนะครับ คุณเทรนจิตตัวเองมาแต่อะไรแย่ๆ พลังงานลบๆ ดังนั้นเนี่ย ในจงเฉลิมฉลองทุกๆความสำเร็จและการล้มเหลวของคุณคือ คุณลอง challenge ตัวเองหรือท้าทายตัวเองดูครับว่าเฮ้ย ความสำเร็จอะไรที่คุณสามารถทำได้เล็กๆน้อยๆแล้วคุณสามารถให้ของขวัญตัวเองได้เมื่อคุณทำได้นะครับหรือแม้แต่ความล้มเหลวที่คุณทำคุณสามารถให้อภัยตัวเองได้ไหมแล้วลุยใหม่ทำใหม่นะครับนี่คือสัญญาณของการเติบโตข่าวดีสิ่งดีๆหรือเซอร์ไพรส์เนี่ยกำลังเข้ามาหาคุณผมรู้สึกว่านี่เป็น message เนาะที่อาจจะเป็นภาพรวมสำหรับคุณ ว่าชีวิตที่ดีขึ้นอิสระจากความทุกข์ปัญหานะครับต่างๆมันจะคลี่คลายไปนะครับความช่วยเหลือการ support หรือสัญญาณข่าวดีโอกาสดีๆกำลังเข้ามาจิตวิญญาณของคุณสัญชาตญาณ intuition ญาณหยั่งรู้ปัญญาญาณของคุณกำลังบอกทางคุณให้ไปสู่เส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นและของขวัญจากจักรวาลที่คุณขอการอธิษฐานการอธิษฐานจิตต่างๆของคุณนะครับที่คุณขอไว้กำลังเดินทางมาหาคุณนะครับก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีสิงห์ครับผมขอบคุณทุกการ support ทุกการติดตามทุกการสนับสนุนทุกไลค์ทุกแชร์มีความหมายมากๆนะครับผมอาจจะไม่ใช่ คนที่อ่านไพ่นะครับได้ตรงแม่นยำแต่ผม ต้องการส่งพลังงานบวกสิ่งดีๆให้กับทุกคนนั่นคือเป้าหมายของช่องนี้มากๆนะครับและเป็นเป้าหมายที่ผมรู้สึกว่าผม enjoy และผมมีความสุขมากๆที่ได้อ่านไพ่แนวนี้ให้กับทุกคนเนาะดังนั้นก็ใครรับคลื่นความถี่ที่ส่งที่ผมส่งไปได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ